เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Genshin กันบ้างดีกว่านะฮะก็แน่นอนนะครับ เมื่อมาอย่างนี้ผมก็ต้องมาเปิดกาชาอย่างแน่นอนนะครับผมเนาะก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะอวยพรให้กับผมด้วยนะครับเพราะว่าตู้กาชาที่เราจะมาเปิดวันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับขอให้พี่นิว เออเรียกว่าอะไรอวยพรให้ผมด้วยละกันนะครับผมกำลังจะหาคนที่เทพนั่นคือเทพน้ำนะครับนี่ให้ดูก่อนเออวันนี้แหละมันต้องได้เพื่อนๆคิดเลยว่ามันต้องได้นะครับบอกเลยคือเทพน้ำต้องมานะฮะยังไงก็ต้องมามาอยู่แล้วล่ะแม่งมีการันตีไม่ใช่มีการันตีคือแบบไม่ต้องได้อะเออนะฮะคือขอแค่ขอมาเล่นก่อนเอาตัวมาเล่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะเปิดเพิ่มไหมอีกทีนึงนะครับจริงๆผมอะให้ดูแฟกก่อนนะผมว่าเตรียมของไว้แล้วเว้ยรอเทพน้ำไว้แล้วนะครับผมแต่แบบพอไปดูเขารีวิวมาไปดูแบบฝรั่งฝรั่งเล่นเฮ้ยมันต้องการตัวฮิวอ่ะผมว่าผมอาจจะต้องปั้นจีนขึ้นมาช่วยในการฮิวด้วยว่ะแม่งเอ้ยนี่ครับดาบเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมกูเติมเงินไปแล้วเนี่ย <laughs> คือดาบกูเติมเงินแล้วเราดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้ครับผมให้ดู artifact คร่าวๆนะครับ stack ที่ผมทำมานะฮะโอ้โหคือไปดูแล้วนะครับเท่าที่ดูนะคืออัตราเทพน้ำมันเป็นอัตราคีไงแล้วแบบฟื้นฟูพลังงานเนี่ยอันนี้แหละเดี๋ยวต้องดูต้องลองเล่นจริงว่าจะไหวไหมโอเคมาแฟกเฟิกเอาอาวุธเตรียมหมดแล้วอยู่ที่ว่าตัวจะออกมาเร็วขนาดไหนนะครับมาลุยเลยไม่เป็นการเสียเวลานะผมอยากเปิดแล้วคือแบบว่าคันไม้คันมือมันนานแล้วนะครับพี่นิวขอดูพี่นิวทีนึงพี่นิวพี่นิวหันหลังกูอีกโอ้ยพี่นิวช่วยกูด้วยพี่นิวเฮ้ยตรงนี้พี่นิวมองนี้โอ้โหมองเลยวะโอ้โหไม่ได้เลยนะมึงเฮ้ย มาแล้วมาแล้วรอน้ำก่อนปึ๊บดูปะดูมาเออไปมาสิบโลขอออกเลยไปเก็บน้ำมาไม่มีการันตีนะฮะอันนี้บอกก่อนเลยว่าผมไม่มีการันตีอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าเปิดมันหลุดเลทไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็พี่นิวนะครับผมไม่ไปเปิด ซี หนึ่ง เพิ่มอีก <laughs> เปิด ซี หนึ่ง พี่นิวเพิ่มอีกหลุดเลทอีกโอ้โหคือเจ็บยับยับครับต้องบอกแบบนี้นะฮะคือเทพน้ำมันก็ต้องของมันต้องมีอะถูกไหมเออไม่มีไม่ได้นะเทพน้ำมันคือตัวเก่งตัวที่แบบบัฟทีมอะขึ้นชื่อว่าเทพมันเก่งอยู่แล้วโอ้โหจบแล้วไปไปเลยไปแล้วแล้วกันสิบโลแรกครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไปครับออกเลยได้ไหมอะแบบคนอื่นอะคนอื่นแม่งสิบโลออกยี่สิบโลออกในกลุ่มจะบ้าตายนะฮะเราจะมีโอกาสได้เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะแต่ไม่น่าใช่แล้วล่ะอันนี้คือเรายี่สิบโลแล้วไงคือยี่สิบโลเรานิ่งมากอะ คือถ้าสี่ดาวออกมาผม skip เลยนะผมอยากดูนะว่าสี่ดาวมันจะได้อะไร ผมจะดูแล้วก็ไม่น่าลุ้นแล้ววะไปแล้วกัน โอ้ยโถเยว ตัวใหม่ก็ไม่ได้ เนี่ยน้องน้องอะไรวะน้องชาลอตเนี่ยให้กูมั่งเหอะ นะบอกตรงนะน้องชาลอตเนี่ยให้กูมั่งเหอะ <laughs> โอ้โหตัวนี้นี่ตัวใหม่นี่ อี สามสิบแล้วครับ สามสิบแล้ว อย่างนิ่งอยู่ครับผม ชาลอตก็ได้นะจริงๆนะชาลอตเถอะตัวใหม่บ้างเออสี่ดาวอะ rate up จริงปะวะ เออขอชาลอตหน่อย น้องชาลอต มาคือลึกสุดใจอีกแล้วครับผมโอ้โหโอ้ยเออพูดแล้วมาเลยครับ โอเคสามสิบโลครับได้ชาลอตมาตัวเดียวถุย โอ้ที่สี่สิบไป มาดิออกมาเลยเร็วๆหน่อย โอ้โหสี่สิบ ลึกสุดใจว่ะ จริงๆนะ จะลึกไปไหนครับนี่ ขอลุ้นสี่ดาวก่อนสี่ดาวมาตัวใดชาลอตอีกตัวนึง แล้วเราจะ skip เลย น้องชาลอตมาโอ้โห เออโอเคโอเค โอเค สี่สิบแล้วไปเทพเท้ามาเลย ไม่อยากให้ถึง rate เลยอ่ะ ห้าสิบครับ เฮ้ย มาก่อน ห้าสิบเอออะไรวะไม่กูได้ลุ้นเลย โอ้โห คือ เหมือนมันรู้ว่าเราอะว่าแบบ มึงต้องมีจีนนะเพราะว่าจีนมันเป็นลมที่กระจายธาตุน้ำได้แล้วมันฮิวได้เหมือนก็บอกว่ามึงต้องมีเว้ยเพราะผมก็เล็งจีนไว้อยู่แล้วอะผมไปดูในคอมมูเขาเล่นกันนะเขามีจีนลงไปด้วยไงแล้วมันช่วยฮิว โอ้ไม่ ซีหนึ่งครับจีนซีหนึ่ง <sighs> กูรู้ว่ามันมันต้องเล่นด้วยกันแหละแต่ไม่ต้องรีบมาขนาดนั้นก็ได้ไม่ให้ผมลุ้นเลยเลย โอ้ ไม่ให้ลุ้นเลยครับ เศร้าว่ะ เศร้าจะจัดเลยโอ้โห ห้าสิบโลครับโอเคเริ่มใหม่อันนี้คือการันตีแล้วนะครับเราจะไปเลยครับ มาดูว่ามันจะออกเร็วไหม นะฮะ เออ ไปแล้วเราไปเลยดีกว่าว่ะ โอ้ สิบครับ ไปครับ การันตีแน่นอนแต่ขอออกเร็วๆจะได้ไม่เจ็บตัวเยอะ โอ้ยี่สิบครับ <laughs> คือนิ่งแท้ว่ะ <laughs> นิ่งเท นิ่งเท ยี่สิบแล้วนะ ไปครับสามสิบ ไม่หลุดเลทไม่ใช่เราจริง อุ้ยลึกแน่สุดใจกันเพื่อน โอ้โหอะไรเนี่ยตัว ตัวตัวเลยตัวตัวเลย สามสิบแล้ว แปดสิบแล้วนะลงกับอันเก่าอ่ะ สี่สิบครับผม โอ้โหเจ็บบอกเลย เจ็บตัว เจ็บตัว เจ็บเจ็บตัวเจ็บหัวใจ โอ้โหลึกสุดใจเลยโอเคเพื่อน ลึกแบบลึกไปเลยอะ ไปครับไม่ต้องนับแล้วครับลึกลึกแน่นอนทรงนี้ โอ้โหผมว่าน่าจะถึงประมาณแปดสิบเลยอะ โอ้ ไม่คุ้มเลยอะ ไม่คุ้มเลยครับ <laughs> โอเคน่าจะประมาณเอ่อ ร้อย ผมว่าปะเก็ตมันน่าจะประมาณเจ็ดสิบโลโอ้โห มาร้อยยี่สิบ ประมาณร้อยยี่สิบได้ก็ถือว่าไม่คุ้มนะเพราะว่ามันเกินไงเกินโควต้าไปเยอะครับ โอเคเทศน้ำมานะเศร้าใจว่ะแม่งเงย โอ้ ก็ เหลือกิโลมาดูกัน เฮ้ยนะฮะเก็บเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเผื่ออาจจะขอไปเทสตัวละครก่อนนะว่า โอเคไหมนะฮะว่าใช้ได้ขนาดไหนแล้วค่อยมาปลดเพราะผมว่าตัวละครเทพอะถ้าเรายิ่งปลดดาวแม่งจะยิ่งเก่งเก่งเกินไปแล้วทำให้เราเล่นไม่สนุกแหละมันจะเริ่มไม่หมดความท้าทายแหละผมว่า C C ศูนย์เนี่ยพอแล้วสำหรับ furina จังนะครับผมว่าสบายๆนะครับผมก็แอบเซ็งนิดนึงตรงที่มันหลุด rate แล้วก็น้องชาลอตแม่งออกสองตัวถามจริงนะฮะ ไปดูหลักฐานนะครับ กูงงมาก นะฮะว่าน้องชาลอต what the ไอ้นี่น่าจะ ซี หก ครับ <laughs> แม่งเงย หาสี่ดาวแม่งยากกว่าหาหกดาวอีกพุ่งยิงนะ โอ้โห ให้ดูนะ ถ้าเราเฮ้ยเนี่ยกินได้ C สีหนึ่งไป ว่าได้ปั้นแน่นอนมาตรงนี้เนาะ furina ไม่ต้องเลยได้ตัวเดียว <laughs> อะไรวะเนี่ย ตัวใหม่ได้ตัวเดียว what the โคตรเลย แม่งโอ้โห สี่ดาวหายากจริงเกมนี้เพื่อน นะห้าดาวคือถ้าเราเก็บมาพอ กันหลุดอะยังไงเราก็ได้เว้ยนะนี่ผมบอกเลยนะถ้าเราเก็บมาพอ พอกันหลุดอะยังไงเราก็ได้นะครับผมเนาะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันถือว่าค่อนข้างเจ็บตัวนะครับก็ถือว่าหลุดเลทเรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นอีกตัวหนึ่งว่าเราจะเปิด ตัวอะไรกันต่อนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มโอ้โหจะได้นอนกี่ทุ่มวะเนี่ยแม่งเงยเฮ้ยดักดักดักว่าเท่อยู่นะเออนะฮะก็ขออนุญาตไปฟาร์มน้อง furina ก่อนนะครับไปดูว่า จะเก่งขนาดไหนจะว้าวขนาดไหนนะครับผมก็ ขออวยพรแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเปิดนะขออย่าได้เกลือแบบผมนะครับเปิดสิบ โลอ่ะก็ขอให้ออกเลยแล้วกันไม่ต้องอย่างผมนะแม่ง หลุดเลทอีกแล้วใช้คำว่าอีกแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม